คือจะเฮ็ดจั่งซี้ไปทุกขวด เติมเติมเติม ไข่หน่วยหนึ่งกับเชื้อขวดหนึ่ง จะได้ประมาณ6ขวด ดูสิเอาแบบชัวร์ๆเลย อาจจะเหลือนิดหน่อย ใส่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 ไป ใส่หลายแดงเร็วค่ะ แดงกระบองเลย ใส่หน่อยแดงหน่อย ใส่หลายแดงหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย เหลืออยู่ก้นขวดอีจะไปต่อไปอีกเชื้ออีกขวดหนึ่ง นี่ก็ปิด เฮ็ดให้ครบเนาะค่ะนะ ปิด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  ว่าเมมโทรศัพท์คือสิบ่เต็มก่อนเด้ออันนี้ใส่ไข่แล้วก็ใส่เชื้อเลยแล้วก็มาเขย่าเทื่อเดียว <laughs> ประหยัดแรง <laughs> บ่ได้ว่าเจ้าของขี้คร้านเด้อประหยัดแรง 2 in 1 อย่าเหี่ยเด้อนี่เหม็นหมดบ้านเลย นี่ แจ๊บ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  อ่ะให้มันเหมือน อึ๊บ เอ้าเหี่ย สิได้ล้างเฮือนอีกแล้ว อ่ะ ครบแล้วเด้อค่ะเด้อ จะเฮ็ดครบแล้ว6ขวดขวดนี้อีกไปต่อเชื้ออีกจะ ใส่ขวดนี้อ่ะใส่ให้มันแล้วโลด จะได้รู้ว่า เดี๋ยวจะไปทดลองอีกสูตรหนึ่งจากหัวเชื้อขวดนี้ว่ามันจะ work บ่ โดยจะบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่ผงชูรส แต่จะใส่แต่หัวเชื้อเพียวๆกับไข่ เฮามัน ชอบพิสูจน์อยู่แล้ว หมายถึงว่าพอพิสูจน์แล้ว การทำงานมันก็จะง่ายขึ้นประหยัดขึ้น บ่ยุ่งยากขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะมีสูตรของอาชัยที่เพิ่นบ่ใส่อันนั้นเลยค่ะเดี๋ยวจะไปตากแดดละ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ง่ายๆค่ะใครก็ทำได้ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่า อีกอาทิตย์2อาทิตย์ หัวเชื้อ เราจะแดง ขึ้นสวยงามขึ้น หรือเป็นยังไงขอบคุณมากค่ะ